สวัสดีค่ะ Magic White Moon นะคะ วันนี้ Magic White Moon อยากจะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของดาวอาทิตย์ย้าย ดาวอาทิตย์กำลังจะย้ายในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ย้ายเข้าไปในเรือนอที่เป็นเป็นเรือนสิงห์ ถือเป็นเกษตราธิบดีในราศีสิงห์ ทีนี้เนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยจะส่งผลกระทบกับเพื่อนๆ ในในเรื่องใดบ้างอะไรเงี้ยค่ะอยากจะให้ไพ่มาเป็นเป็นตัวช่วยในการที่จะเล่าเรื่องของเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าดูตามโหราศาสตร์เนี่ยในสิบสองราศีเนี่ยแต่ละคนก็เข้าสู่ภพเรือนที่ไม่เหมือนกันดังนั้นวันนี้ก็เลยยังไม่พูดเรื่องโหราศาสตร์แบบเต็มขั้นเราก็เลยจะใช้วิธีการ เล่าเรื่องผ่านไพ่ในภาพรวมแล้วกันค่ะว่าที่ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ย จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเพื่อนๆธาตุ ธาตุราศีอะไรบ้างแล้วในเรื่องใดบ้างอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยววันนี้ Magic White Moon จะใช้ไพ่ นี่ Eternal Eternal Guardian Tarot นะคะ ยังเห่อไพ่สำรับนี้อยู่เพราะว่าเขาเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งมาแล้วก็เป็นไพ่ที่ ดูมีความแบบสวยงามอะไรเงี้ยอ่าเป็นเป็นการเริ่มต้นจุดไฟขึ้นมาใหม่ คือด้วยตัวตัวภาพของหน้ากล่องเนี่ย เหมือนภาพของนกฟินิกซ์เนาะที่ เคยตายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วแต่วันนี้ เขาพลิกฟื้นกลับขึ้นมา เป็นนกที่มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น การเริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้ของเพื่อนๆในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะนำไปสู่เรื่องอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอครูบาอาจารย์นะคะช่วยเปิดดวงให้เพื่อนๆได้รับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆด้วยแล้วก็ให้ Magic White Moon ได้อ่านดวงของเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้นะคะ ได้อย่างแม่นยำแล้วก็เที่ยงตรง สำหรับแรนดอมนี้จะเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆที่ เกิดวันไหน ลัคนาราศีอะไรหรือเป็นธาตุอะไรบ้างเดี๋ยว Magic White Moon จะเลือกมาทั้งหมดสามใบ สำหรับชาวธาตุไฟ ชาวธาตุลม แล้วก็ชาวธาตุไฟ อ่า เน้นหนักไปทางชาวธาตุไฟนะคะ จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของงาน อ่า ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น อ่า ถ้าพูดถึงชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟจะมีลัคนา อ่า เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุลมก็คือเมถุน ตุล กุม ดังนั้น อ่า ทั้งสองธาตุนี้จะเป็นธาตุที่ที่เป็นหลักนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในธาตุราศีที่ magicwhitemoon กล่าวไปเนาะ ก็ลองฟังดูก่อนว่ามันจะพอตรงกับคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูไพ่กัน ว่าเรื่องงานแล้วก็ในเรื่องของของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ในช่วงหลังดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนาะ ซึ่ง มีหลายราศีที่ที่ดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเรือนนั้น แล้วก็ส่งผลกระทบ จริงๆกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เริ่มจากเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน อันนั้นก่อนละกันว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องอะไร แล้วก็ส่งผลกระทบยังไงบ้าง magicwhitemoon ใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบนะคะ แล้วก็อ่านไพ่ใต้สำรับให้ อืม ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Two of Swords จริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจมันมีสองทางให้เลือก แล้วมันก็เป็นเรื่องของ อ่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับ การทำอะไรสักอย่างบนโลกออนไลน์ การติดต่อสื่อสารกับคนอื่นผ่านโลกออนไลน์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบอื่นว่า ว่าสิ่งนี้มันคืออะไร เจาะลึกลงไปหน่อย การสื่อสารหรือเรื่องงาน ที่มันเป็นสองทางเลือกให้คุณต้องตัดสินใจแบบเร่งด่วนหรือกระทันหันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็น The Fool นะคะ คุณกำลังต้องการอิสระอะไรบางอย่างให้กับชีวิต อืม แต่มันจะต้องสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปด้วยก่อน มันจะเป็นความหวังให้กับคุณในอนาคตข้างหน้า ในเรื่องของความสัมพันธ์ กับเพื่อนหรือกับคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว หรือว่าคนที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันอะไรเงี้ย การตัดสินใจครั้งนี้ถ้าคุณได้พูดได้บอกในสิ่งที่คุณคิดออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ที่คุณ วางแผนไว้เป็นอย่างดีแล้ว ก่อนหน้านี้ว่าอืมคิดไว้ว่าถ้าจะคุยกับเขาควรจะคุยในช่วงไหนหรือว่าจะพูดอะไรบางอย่างออกไป ควรจะควรจะพูดได้หรือยังอะไรเงี้ย อ่าคิดว่าการพูดคุยกันในครั้งนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณนะได้รับ ความรู้สึกที่ดีๆกลับมาหรือว่าได้รับความสำเร็จในการเจรจาต่อรองอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าการพูดคุยสื่อสารกันอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการช่วย balance ชีวิตคุณให้ให้ ให้ได้พบเจอกับกับเรื่องที่สบายใจมากขึ้น จะทำให้คุณได้แบบ เหมือนมองเห็นอนาคตข้างหน้าที่จะไปต่อกับสิ่งสิ่งนั้นได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องเพื่อน หรือเรื่องคนที่คุณคุณรู้สึกแคร์อะไรเงี้ย อ่า สิ่งเนี้ยที่คุณคิดไว้นานแล้ว ถ้าคุณได้ทำ หลังดาวอาทิตย์ย้าย คิดว่าประสบความสำเร็จแน่ๆ คือคิดว่าคุณน่าน่าจะได้พบกับ กับเรื่องดีๆ ที่ทำให้คุณเบาใจมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วน่าจะเป็นสิ่งที่ ช่วยทำให้คุณได้เริ่มใหม่ กับอะไรที่มันเคยแบบผิดพลาดหรือว่ามันมันเคย อ่าผ่านไปแล้วอะไรเงี้ย อันเนี้ยคุณจะได้เริ่มใหม่ อืม หนทางข้างหน้าค่อนข้างจะสวยงาม แล้วก็มีการเฉลิมฉลองแน่ๆ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เรื่องนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้ต้องเจอหน้ากันนะ อาจจะเป็นการสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ได้ หรือเป็นการ พูดคุยผ่านโทรศัพท์อะไรเงี้ย ได้ หรือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าการพูดคุยสื่อสารแบบแบบที่เราไม่ต้องเห็นหน้ากันเนี่ย มันอาจจะทำให้ความรู้สึกนั้นนะมันมันมันไม่ถูกเติมเต็มเต็มที่อะไรเงี้ย อันเนี้ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่คุณจะได้สื่อสารกับเขา ก่อนที่คุณจะนัดกันเพื่อจะไปแบบได้ไปเจอหน้ากัน แล้วก็ทำความเข้าใจกันให้ให้ลึกซึ้งมากขึ้นอะไรเงี้ย มันอาจจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันมากขึ้นจากที่เคยผิดใจกันมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะ ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็มีความสุขสำหรับทุกๆท่าน อ่า ยินดีล่วงหน้า คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณคาดหวังเนาะ เพราะว่า เป็นความสำเร็จแบบ แบบเกิดขึ้นแบบกระทันหันน่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เออมันเหมาะสมแล้วอะไรเงี้ย ลองดูค่ะ จะได้กลับมาดีกันสักทีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันจะได้กลับมาแบบ เคลียร์คัทชัดเจน มากขึ้น โอเค พอมาพูดถึงเรื่องงานเรียบร้อยแล้วว่าการตัดสินใจนั้นมันคือเรื่องอะไร ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่มันแบบ ลึกลงไปอีกหน่อยว่าอ่ะแล้วถ้ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเงี้ยที่บอกว่ามันจะเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนหรือว่าแบบกระทันหันในในเร็ววันที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเนี่ย ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน มันคือเรื่องอะไรอีก ขอบอกว่าจริงๆมันเป็นไพ่แรนดอมอะนะคะ บางคนก็อาจจะตรงหรือบางคนก็อาจจะไม่ตรงอันนี้คือไม่ต้องแปลกใจเลยเนาะ คือถ้าเกิดว่าใครอะที่อยากจะแบบ รู้ว่ามันเป็นเรื่องแบบของตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ magicwhitemoon แนะนำว่าให้คุณมาเปิดไพ่ด้วยตัวเอง หรือ ดูดวงแบบส่วนตัวมันจะชัดเจนมากๆว่าสิ่งที่คุณอยากรู้อะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้เป็นดวงของตัวคุณโดยตรงอะไรเงี้ยเนาะ อันนั้นมันจะชัดเจนมากๆว่ามันเป็นเรื่องไหนแล้วก็การตัดสินใจเนี้ยมีอะไรที่ช่วยคุณได้บ้างหรือว่าถ้าคุณตัดสินใจทำแบบนี้มันจะถูกต้องหรือเปล่าเนาะโอเค เชื่อว่า ในเรื่องของงานสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันน่ะแต่ magicwhitemoon มองว่ามันจะผ่านได้ อย่างราบรื่น อืมยังคงเป็นเรื่องงานและการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่ดี ก็คือเป็นไพ่ Eight of Wands Eight of Wands แปดไม้เท้านะคะเน้นไปในเรื่องของการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงานโดยตรง เป็นไพ่ใบเดิมที่ตรงกับ เซตแรกเมื่อกี้นี้ที่ magicwhitemoon อ่านเนาะ อืม การสื่อสารในเรื่องของการทำงาน ช่วงนี้งานคุณจะหนักนิดนึง บางท่านบางคน อาจจะมีเรื่องใหญ่ที่ทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามันแบบ มันเหนื่อยหนักมันยากลำบากจนถึงขั้นที่แบบว่าฉันใกล้จะตุยแล้วอ่ะอืม จริงๆแล้วคือตุยไปแล้วดีกว่าอ่ะทำงานหนักจนแบบ เข้ามรณะแล้ว <laughs> แต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ที่ที่คุณได้รับมาหรือโปรเจกต์ที่ได้รับมาใหม่อ่ะมันก็มันก็ยังไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณแบบอยากจะทำมันจริงๆอะไรเงี้ยคุณก็ยังรู้สึกว่าอืมฉันอยากได้สิ่งที่ฉันต้องการมากกว่านั้นอะไรเงี้ย อ่า ดังนั้น magicwhitemoon มองว่าคุณน่าจะต้องสื่อสารสิ่งนี้ กับ ผู้บังคับบัญชาหรือคนที่ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องของงานบางอย่าง อ่าเพื่อให้ งานของคุณจากที่มันเป็น Ten of Swords แล้วเนี่ย คือมันมีการแบบจบมีการแบบว่าทำงานหนักมากจนแบบฉันป่วยจนจนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย พูดคุยกันในสิ่งที่คุณต้องการทำให้มันดีขึ้น หรือว่าอ่าสิ่งที่จะช่วยให้คุณแบบปลดปล่อยจากพันธนาการในการแบบทำงานที่มันที่มัน หนักมากจนเกินกำลังอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รอดูผล คือถ้าคุณได้พูด เชื่อว่าสิ่งนี้จะช่วยให้คุณน่ะมีอิสระ มากขึ้น เอ่อมีความเป็นตัวเองในการทำงานมากขึ้นแล้วงานมันก็จะถูกเริ่มต้นใหม่แบบ มีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยมีไฟในการทำงานมากขึ้น แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการทำ มีแรงบันดาลใจกับมันมากขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แนะนำนะคะว่าอยากให้คุยอ่ะไม่ว่าจะเป็นเป็นเจ้านาย หรือว่าเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้คือถ้าถ้าพูดถึงถึงเจ้านายอย่างเงี้ยถ้าคุณได้พูดใช่ไหมมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าเราเฉลี่ยงานกันทำมากขึ้นเอางานที่มันเหมาะสมกับฉันมาให้ฉันทำฉันอาจจะทำช่วยเธอได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเอองานนี้มันไม่เหมาะกับฉันเลยแล้วฉันต้องทำอะไรเงี้ย อ่าฉันก็อาจจะทำมันได้ไม่ดีนะอะไรเงี้ยมันมันมีอะไรที่เราพอจะแชร์กันได้พอจะช่วยกันได้ไหมเนี่ยแล้วผลของงานมันก็จะเกิดขึ้นแบบ ช่วยให้ช่วยให้ทุกอย่างมันมันมันไหลลื่นมันคล่องตัวแล้วมันก็จะได้ผลที่ที่น่าประทับใจมากขึ้นอะไรประมาณนั้น จงสื่อสารมันออกไปค่ะแล้วคุณก็จะไม่เหนื่อยแบบ ตุยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยคือเราเหนื่อยกับงานได้เราสู้กับงานได้แต่ว่าเราไม่ควร ไม่ควรตายเพราะงานเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็ดูแลรักษา ร่างกายหัวใจเพื่อที่จะทำงานได้ต่อไปเราไม่ควรจะต้อง เขาก็บอกมีคนพูดหลายคนว่าแบบไม่มีงานใดที่ทำให้ใครตายอะไรเงี้ยแต่ว่า เราเชื่อว่ามันมันมันไม่ตายด้วยด้วยร่างกายซะทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางคนก็ก็ก็ทำให้เจ็บป่วยได้ถึงขั้นนั้นเพราะว่ามันเครียดมากเนาะ แต่ว่ามันก็มีส่วนที่ทำให้ใจเราอะมันสูญเสียความแบบ ความมั่นคงความมีอิสระในการทำงานไปได้เยอะเหมือนกันถ้าเราทำงานที่มันไม่ตรงกับความสามารถหรือมันไม่ตรงกับกับสิ่งที่เราทำเราได้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นผลงานไม่เกิดแต่ถ้าเราแบบได้พูดออกไปได้สื่อสารออกไปแล้วเราได้ปรับแก้อะไรบางอย่างที่มันเป็นปัญหาในงานอะไรเงี้ย Magic White Moon เชื่อว่าการพูดของเรามันจะช่วยให้สิ่งสิ่งนี้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้น ดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังแรนดอมนะคะ ได้เจอกับ วันที่ดีเป็นช่วงเวลาที่ดีขึ้นสำหรับ ดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาสู่ราศีสิงห์ แล้วก็เป็นเกษตรในราศีสิงห์ด้วย เนาะ โอเคค่ะวันนี้ Magic White Moon ลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใดๆในช่องทาง TikTok ใน YouTube อะไรเงี้ยนะคะบางทีคลิปใน YouTube เอง ก็ไม่ได้ลงทั้งหมด มันจะไปลงใน TikTok มากกว่าบ้างหรือบางทีคลิปใน TikTok ก็ก็ไม่ได้ลงไปลงใน YouTube บ้างอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ติดตามไว้ทั้งสองช่องทางเลยแล้วก็อ่ายังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์กันออกไปด้วยเนาะอะไรเงี้ยค่ะฝาก Magic White Moon ไว้ด้วยนะขอบคุณค่ะ อ๋อแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ของ Magic White Moon ได้เลยเป็น ไลน์ ไอ ดี ชื่อว่า N A R N U B E นะคะหนานูบนะคะ อ่าก็แอดไลน์มาเพื่อสอบถามคิวกันได้อันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวเนี่ยแหละแต่ว่าตอนนี้คนยังไม่เยอะมากก็เลยยังไม่ได้ทำ ไลน์ โอ เอ เนาะเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็คงจะมี ไลน์ โอ เอ แล้วก็อาจจะมีแถมเรื่องเรื่องดวงรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปักอะไรเงี้ยให้กับเพื่อนๆด้วยก็ยังไงอย่าลืมติดตาม ตอนต่อไปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ